วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบหกนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาไปวัดบวรนิเวศวิหารในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน โอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาทรงปฏิบัติหน้าที่ผู้บังคับแถวทหารมหาดเล็กรับเสด็จ วัดบวรนิเวศวิหารเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารสร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเดิมชื่อวัดใหม่สันนิษฐานว่าได้รับพระราชทานชื่อวัดบวรนิเวศวิหารเมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงอาราธนาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชขณะทรงผนวดอยู่ที่วัดสมรายหรือวัดราชาธิวาสให้มาเป็นเจ้าอาวาสรูปแรกเมื่อปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า ระหว่างที่ทรงผนวดทรงก่อตั้งคณะธรรมยุติกนิกาย วัดบวรนิเวศวิหารจึงเป็นวัดต้นแบบของคณะธรรมยุต ต่อมาพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงให้ยุบรวมวัดรังสีสุทธาวาสที่ตั้งอยู่ติดกันเข้ากับวัดบวรนิเวศวิหารเมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ซึ่งปัจจุบันยังคงเรียกส่วนที่เป็นวัดรังสีสุทธาวาสเดิมว่าคณะรังสี วัดบวรนิเวศวิหารเป็นวัดประจำรัชกาลพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร นอกจากนี้ยังเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ที่เสด็จออกทรงผนวดหลายพระองค์และเป็นที่สถิตของสมเด็จพระสังฆราชถึงสี่พระองค์ เมื่อพระสงฆ์ทำพิธีกฐินกรรมแล้วทรงจุดธูปเทียนถวายสักการะพระรูปสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์และพระอัฐิสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรเจริญสุวัฒโน พระราชกรรมวาจาจารย์ทรงทอดผ้าไตรและถวายเครื่องบริวารพระกฐิน วัดบวรนิเวศวิหารเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปสำคัญคือพระพุทธชินสีและพระศรีศาสดานอกจากนี้ยังเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธบาทคู่บนศิลาแผ่นใหญ่สมัยสุโขทัยและพระไสยาหรือพระนอนเป็นแหล่งกำเนิดการศึกษาของคณะสงฆ์คือมหามกุฏราชวิทยาลัยซึ่งพัฒนามาเป็นมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยมหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนาแห่งแรกของไทย ปัจจุบันมีพระธรรมวชิรญาณจิรพลอธิจิตโตรักษาการเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์รวมหนึ่งร้อยสิบสามรูป เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดมกุฏกษัตริยารามซึ่งเป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดราชวรวิหารซึ่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ก่อนเสด็จสวรรคตเพียง เก้าสิบเก้า วัน วัดมีลักษณะพิเศษเฉพาะคือเป็นวัดในเขตกรุงรัตนโกสินทร์ที่มีเสมาสองชั้น ชั้นแรกเรียกว่ามหาสีมาซึ่งอยู่ในซุ้มที่มุมกำแพงรอบวัด และยังมีเสมารอบพระอุโบสถอีกชั้นเรียกว่าขันธสีมาซึ่งพระสงฆ์สามารถประชุมทางสังฆกรรมได้ทั้งพระอุโบสถและพระวิหาร สำหรับพระวิหารและพระอุโบสถรวมถึงหน้าบันและด้านบนของซุ้มประตูหน้าต่างจะมีลายพระมหามงกุฎอันเป็นตราประจำรัชกาลที่สี่และผนังด้านในพระอุโบสถเขียนภาพจิตรกรรมอันหลากหลายแตกต่างจากวัดอื่นเช่นเรื่องพระสาวกในบาลีและอรรถกถาพระอัครสาวกสิบเอ็ดพระองค์อัครสาวิกาแปดองค์ภาพการบำเพ็ญกรรมฐานสิ่งที่พึงปฏิบัติเนื่องด้วยธรรมวินัยธุดงควัตรบนบานหน้าต่างและบานประตูด้านในเขียนพระสูตรซึ่งเป็นคาถาด้วยตัวอักษรบรรจง ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาไปยังที่ประดิษฐานพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช